นี่นี่อย่างแป้งที่เหลืองๆอยู่อะ
อ่า
อันนี้ไม่รู้ของใครนะอยู่ในนี้ปะเจ้าของอะ
นี่
นี่ครับ ตอนแรกเขาจะไม่ทิ้งนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งอย่างที่อาจารย์ด่าผมนะ <laughs> แต่ผมบอกผมบอกพี่เขาบอกว่าพี่อาจารย์ค่อยทิ้งน้ำได้แล้วเพราะข้าวข้าวเขาออกคู่หมดแล้วไงเสมอ
ก็บอกอาจารย์จะ
อืม
อ่า
มาตั้งแต่เสาไหนไง
เสาร์ที่แล้ว
ที่ว่าเราแข่งกีฬาไง
อ่านั่นแหละ
นั่น
เสาร์สิบเจ็ด
โลดมันก็เลยบอกว่าอาจารย์บอกให้ทิ้งน้ำก็รีบเปิดเลยเดี๋ยวอาจารย์มาเห็น
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วทำไมทำไมทุกที่ไปไปไปมาทุกที่นะ ไม่รู้มันเป็นอะไร โอ้เรื่องสร้างภาพนี้แม่งทันนัดวะ
นั่นเขายังโดนพี่มนต์ว่าอยู่เลยนะเนาะ
โดนแฟนเขาว่า
โดนแวนเขาว่านะ
จะเปิดทิ้งทำไม
บอกจะทิ้ง
รู้
อย่างเงี้ย
ทำไม
ไหมว่าถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย ส่งข้าวไม่ออกมางั้นนะ
ดำเลยมั้ย เฮ้ย
มันก็มีบ้างแต่มันน้อย
มีบ้างแต่ไม่เยอะ
เม็ดดำ
แต่เม็ดใสอะเยอะ
อืม
เม็ดสวยอะเยอะ
ดี
ดำแค่
ดีดีกว่าที่เคยทำทุกวันไหมน่ะ
ดีมากเลย
ดีกว่าเยอะ
รอบนี้ข้าวเขาดีนะ
มากมาก
ดีมากเลยเหรอ
คนละ
ใช่
ครับคนละเรื่องเลยแหละ
อีกปีแล้วนะตรงโน้นเกี่ยวตรงโน้นบิงมา
ดี
แก
ปลายนี่บิง
ชื่อยายอะไรวะเนี่ย
ชื่อฉัด
พี่ชัด
แกใช่ยายฉัดคนเดิมไหมนะ
คนเดิม
แต่ทำนาไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
แต่ทำแต่ทำใหม่
เหรอ
ทำใหม่ไม่เหมือนเดิม
ทำวิธี
ก็ทำตามอาจารย์บอกอะว่า
เออ
หว่านปุ๋ย
บอกตอนไหนวะ
ถ้า ก็ครั้งที่
เอ้า
กูไปบอกกู
แล้วอะ
ก็ได้อาจารย์มาที่ห้าง
กูกูไปบอกเขาตอนไหนวะ
ครั้งที่แล้วไง
อาจารย์ไม่ได้บอกอาจารย์ด่า
<laughs> บอกว่าถ้าจะหว่านปุ๋ยอะให้ให้ให้โผล่แบบ
เออ แล้ว
ผอมแปมผอมแปมแล้วให้รีบใส่เลยปุ๋ยแต่ถ้ายังไม่โผล่ยังไม่ต้องใส่
อืม เออคลิปนี้มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยสรุปแล้วกูมาให้พวกมึงด่ากูแล้วกูมาด่ามึงแน่เนี่ยฮะมึงย้อนย้อนกูหมดเลยเนี่ย
ก็ ก็เลย ก็เลยใส่
ตามทำตามแนวทางอาจารย์ไง
เออ ถึงได้มาได้อย่างนี้
แล้วพอทำปุ๊บแล้วเราเห็นอะไรที่มันชัดเจนบ้างที่เราเห็นจากเดิมอ่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยอะ จากปกติ
ข้าวดีกว่า ดีกว่าทุกรอบ
ปกติที่เราทำมันนะมันจะ ไม่ ไม่ไม่เหลืองเสมอกันอย่างเงี้ย มันจะแก่บิ้งนึงไม่แก่แก่แก่เฉพาะรอบข้าง
คือออกไม่เสมอ
ไม่ออกมั่งออกมั่งอย่างเงี้ย
ไม่ออกมั่งแล้วก็พอรถมาเกี่ยวก็เกี่ยวได้หนึ่งบิ้งบิ้งต่อไปก็
ออกไม่เสมอ ขยำขยำ
เกี่ยวได้แค่ข้างข้างข้าง คือแปลงหนึ่งเกี่ยวต้องเกี่ยวสองรอบ
อ่ะแล้วแล้ว ปัญหาแบบเนี้ยเป็นสะสมมากี่ปี
ก็
ไอ้ปัญหาแบบ
ตั้งตั้งแต่ทำมาแหละ
ควันอ้อยควันอ้อยควัน
สองปีมั้ง สองปีเนาะของพี่ประมาณสองปีที่หนู
ที่เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เป็นแบบเนี้ยนะเป็นอย่างเงี้ยทุกปี
โอ้เกิน เกินสองปี
เกินเหรอเพราะนี่มา
ก็
เกิน
ทำของพี่ชัดเขาก็เริ่มเป็น
ทำ เป็นมานานแล้ว
เป็นนานแล้ว
หลายหลายปีเป็นอย่างเงี้ย
แล้วไม่เคยคิดจะหาวิธีแก้ไขที่ถูก
ก็ก็คิดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้แบบไหน
ฮะแก้แล้วก็ยังไม่ถูก
<laughs> มันไม่ถูกวิธีสักที
แก้แต่ก็ยังไม่ถูก
ก็เลยเนี่ยมาปีเนี้ยถูกวิธีละ
เออ เดี๋ยว อะตอมเก็บอินเสิร์ตให้พอด้วยเนอะไอ้แป้งเนี่ยเก็บให้ยังไง เออแป้งแป้งข้าวเหลืองๆที่ย่ายักย่ามากๆอ่ะ
เนี่ย แบงค์
ยากมากๆอีแป้งจ๋า
เออนั่นเก็บอินเสิร์ตให้ด้วยเนอะ
อีเหลืองที่ส่ง
ของแม่ของพี่ชัด
อ่าแต่สวย
ครูกัน
ข้าวดีเนี่ย ข้าวดี แต่ยังไม่ถูกใจ
ยังก็ยังไม่ถูกใจเหมือนกันมันยังก็เห็นข้าวตัวเองก็ยังไม่ถึงกับดีมาก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่รับน้ำที่แบบคือแบบที่แบบน้ำมันเอาออกไปไหนไม่ได้อะตรงนี้อะเข้าใจไหมอะ มันปล่อยได้อะ แล้ว เจ้านายเก็บน้ำไว้เพื่อ
กลัวข้าวไม่ออก
มัน มันเป็นญาติกับมึงปะวะ
<laughs> เหมือนกันอาจารย์
มันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนมึงเลย
ญาติญาติกันญาติกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ความความเชื่อเดิมๆ
ใช่
ความเชื่อเดิมๆว่ายังไงต้องเอาน้ำมาให้จนข้าวออกอะไรเงี้ยถึงจะปล่อยอะไรเงี้ยไงกลัวข้าวไม่ออกเป็นความเชื่อเดิม
ยิ่งน้ำเยอะยิ่งดีในความรู้สึกนะโอ้โหข้าวข้าวตอนกำลังออกรวงนี่ต้องน้ำเยอะๆ
ๆเออ
ใช่
เพราะว่าเหมือนว่า
ทำ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถามนี้นิดนึงดิตอบได้ไหมอ่ะ ทำไมเราถึงเชื่อว่า มีน้ำแล้วข้าวมันจะดี
ก็เหมือนว่าข้าวมันจะต้อง
ต้องกินน้ำ
ดึงน้ำมากินมาเลี้ยงรวงมาเลี้ยงอะไรในความคิดของเราเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
ยังไงไง
อธิบายไม่ได้
แต่คิดว่า
แต่แต่เชื่อว่า
เชื่อว่า
เออความเชื่อ
เชื่อว่า
แต่เชื่อว่าใช้น้ำแล้ว
เออ
ข้าวจะดี
ข้าวจะออกดี
แต่มันแต่มันผิด
โดนด่าไปเที่ยวไว้
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่ออะไร
พี่ปืนครับพี่ปืน
พี่พี่ปืน
ครับครับ
พี่ปืนมีความรู้สึกยังไงทุกวันนี้ทำนาเอาน้ำไหม
ก็เอานะแต่ผมที่ผมทำเองเนี่ยถ้าผมควบคุมระดับน้ำได้เนี่ยผมจะเอาไว้ไม่เยอะ เอาไว้แบบ อย่างมากก็ประมาณหนึ่งข้อนิ้วอะไรเงี้ยที่ไว้แช่นะแล้วก็เฉาะแฉะแห้งบ้างอะไรบ้างอย่างนั้น บางครั้งช่วงใส่ปุ๋ยช่วงเออครั้งแรกอะ่ะผมใส่ปุ๋ยแล้วผมก็ส่วนมากจะปล่อยให้แห้งเลย ให้แห้งไปแบบพื้นดินแข็งอะ แบบเดินเหยียบกระทืบแบบตึกลงไปมันไม่ยุบอะไม่ยุบแล้วผมถึงจะเอาน้ำเข้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แห้งแบบไอ้โรด
ก็เป็นบางจุดนะบางจุดถ้าเกิดว่าโหล่มแบบหนองในผมก็จะปล่อยให้แตกเลยแต่ถ้านาเป็นนาบนแบบว่าดินทรายเนี่ยผมจะ
นา นาไม่เท่ากัน
โอ๊ต
เหยียบเอาแบบกระแทกแบบให้ยุบอะถ้ามันไม่ยุบนี่คือผมต้องวิดน้ำใส่แล้ว
เอ้าถ้าพูดทรงที่พูดมาทรงนี้นี่แสดงว่าข้าวต้องดีเนี่ย
ก็อยู่ข้างถนนเนี่ย
ข้างทางค่ะข้าง
นะที่
ข้าง
ทาง
เหลืองๆนู้น
ทาง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดกระทางในเรื่อง
แปลงใหญ่
แกไม่ต้องบอกนะว่าข้าวแกดีไม่ดีเดี๋ยวจะถาม ข้าวปืนดีไหม
ดี สวยดีทุกรอบ
มันจ้างแกกี่ร้อยวะ
ไม่ อิจฉาเขาทุกปีค่ะ
ดีไหม
ดีดีดีทุกครั้ง
ดีจริง
ดีทุกครั้ง
ดีดีทุกครั้งด้วย
ใช่
ทุกครั้งที่เขาทำ
อ้าวแล้ว ปืนไปรู้วิธีการแบบนี้มาจากไหน
ก็ สังเกตดูบนหลังคะน้านะ แล้วตัดหญ้าไปอะ ต้นข้าวมันก็ไม่ได้น้ำ
เฮ้ยมึงฟังเขานี่
ขนาดโดนเครื่องตัดหญ้าตัดขาดกระเด็นไปแล้วอะอีกสองวันมันแทงมาแค่แค่ลุ่งมาตอนเช้ามันแทงมาตั้งแค่เนี้ย
อ่า อ่า
แบบประมาณแบบประมาณสักหนึ่งนิ้วเนาะ
อืม
ก็ยังว่าเอ๊ะมันไปน้ำมันก็ไม่ได้กิน แล้วหัวคะน้าเพี้ยก็ไม่กัดมัน
อืม
ในบิ้งนาเราเป็นคุณหนูเลยให้น้ำกินให้ปุ๋ยใส่ฉีดยา
อืม
เพี้ยก็มีหนอนก็กัด
อืม
บนหัวคะน้ามันแห้งๆก็ลองทำแห้งๆมั่งเอาน้ำทิ้งมั่งเอาไว้น้ำไว้น้อยๆมั่ง
อืม
ก็บทสรุปมันก็ได้แค่เนี้ยแต่มันก็ไม่ถึงก็ แบบว่าอลังการงานสร้างอะไรเงี้ยอาจารย์มันก็พอได้อะ
เออ
แต่
แล้วปัญหายุ่มหยิมพวกหนอนพวกเพี้ยพวกแมลงมัน
มันเบานะ
มันมันไม่มันไม่จุกจิก
ใช่ไม่เหมือนน้ำน้ำเยอะถ้าน้ำเยอะหนอนมาเต็มเลยฉีดก็ไม่ค่อยจะหาย
อืม อืม อืม
แต่บางแปลงที่มันเอาออกไม่ได้จริงๆอะน้ำแบบไหลลงมาเติมเรื่อยเงี้ยมันก็ต้องฉีดยากันเยอะหน่อย
โอ้ ก็แสดงว่า
ทำตามสถานการณ์
ทำทำหลักการนี้มานานยัง
ก็นานแล้วครับ
ยี่สิบปี
กว่านะ
ยี่สิบกว่าปี
ครับ
มึงไปอยู่ไหนมา
จากออกโรงเรียนมาผมก็ทำนาแล้ว
มึงไปอยู่ไหนมา
อยู่แถวนี้เลยอาจารย์
แล้วทำไมมึงไม่ดูเขา
เพิ่งคุยกัน
เอาเหรอจริงๆเหรอ ไม่ถูกกันเหรอ
อืมว่าคุยกันตลอด
ไม่ก็ถูกกันแหละคุยกันตลอด
ไม่ ไม่ได้ปรึกษากันเรื่องนี้ไง
ส่วนมากเขาต่างคนต่างทำเขาไม่ค่อยได้ดูอะไรกันหรอก
ต่างคนต่างทำ ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน
อ๋อ
อืม
แล้วแกมารู้จักฉันได้ไง
ก็ บังเอิญไปดูโทรศัพท์เนาะแล้วไงอาจารย์เด้งเข้ามาก็
ไม่ไงนี่กวนตีนยังเลยวะมันคือใครวะใช่ปะ
เฮ้ยจะดูก็ดู
อืม
ไม่ดูก็ปิดไปว่างั้นเออ
อ่าชิบหายแล้วประจานกูอีกแล้ว
เออผมก็เลยเออลองดูที่เออเขาท่าให้เขาบอกแนวทางมาแล้วก็มองดู
เออ